อัสสลามุอะลัยกุม วันละคำถามก็กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีคนถามเข้ามาว่า ซื้อประกัน โควิด สิบเก้า หรือประกันสุขภาพ ประกันชีวิต จะทำได้ไหมตามหลักการอิสลาม คำตอบนะครับ การซื้อประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพหรือประกันโควิด สิบเก้า ที่กำลังฮิตกันตอนนี้ถือว่าไม่อนุญาตตามหลักการอิสลามนะครับ ทำไมถึงไม่อนุญาตตามหลักการอิสลาม ให้พี่น้องจำไว้เลยนะครับว่าการซื้อขายกัน สิ่งของนั้นจะต้องมีอยู่ ฉะนั้นไอการที่เราไปซื้อ ประกันสุขภาพหรือประกันโควิด สิบเก้า เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราไม่มองไม่เห็นและเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในทางในทางหลักการอิสลามเรียกว่าไบอุลกอรอต การค้าขายแบบหลอกลวงนะครับฉะนั้นไม่อนุญาตนะครับการซื้อขาย ประกันโควิด สิบเก้า นะครับ